มีบุญทุกคนมีบุญและกรรมติดตัวมา เกิดมาเป็นแบบไหนก็ได้รับผลแบบนั้นแล้วอย่าคิดว่าเราจะเกิดเป็นคนอย่างเดียวนะเกิดเป็นวัวเป็นควายเป็นหมาเป็นแมวเกิดนรกเดรัจฉานเปรตก็ได้หมดมันไม่จำเป็นต้องว่าเกิดเป็นมนุษย์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นอัตภาพของการเกิดมันเกิดจากตัณหาคือความอยากของตัวเราเองถ้ายังมีความอยากอยู่ก็ยังต้องเกิดอยู่ต่อไป อันนี้เป็นเรื่องรายละเอียดลึกนะถ้ายังไม่เข้าใจไปถามในไลฟ์สด มีเมียอยู่แล้วแอบชอบเมียชาวบ้าน บาปไหมครับ ถ้าแอบชอบเมียชาวบ้านแต่ยังไม่ถึงกับแอบแซบ อ่า เป็นมโนกรรมเป็นกรรมทางใจอันนี้บาปหรือยังบาปแล้วเป็นบาปอกุศลที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานแต่ถ้าแอบชอบเมียชาวบ้านแล้วเมียชาวบ้านดันเล่นด้วย อันนี้จะเป็นกายกรรมวจีกรรมและจะครบสมบูรณ์บริบูรณ์ในองค์ประกอบของกรรมคือประพฤติผิดในกามไปเอาของคนอื่นมาเป็นของเรา นรกเดรัจฉานเปรตไปที่ไปเพราะนั้นผิดนะแอบชอบยังไม่ลงมือกระทำจริงแต่ถ้าแอบชอบเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเขาเล่นด้วยมันจะลงมือกระทำจริงเพราะนั้นมโนกรรมให้ผลมากที่สุดเวลาคิดเดี๋ยววันหนึ่งจะลงมือทำจริงๆแน่นอนเพราะนั้นหยุดคิดซะรีบตัดซะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนำไปสู่ความเลวความชั่ว ตายแล้วไปไหน เมียด่าทุกวันผมจะบาปไหมอ๋ออันนี้หลายคำถาม ผมต้องถ่อมตนใช่ไหมครับเวลาเมียด่า ตองสีเกต ใครอะตองสีเกต คนเลยนะ มันชื่อตองอะใครวะไอตองเหรอ ไม่อยู่เหรอ อยู่ป่ะ อ๋ออยู่นั่งอยู่นู่นอีเสื้อแดงอะเหรออ๋อ ใช่ไหม ไม่ใช่ตายแล้วไปไหนตายแล้วไปเกิดไปเกิดในที่ที่เราชอบจะไปเกิดอะอยากไปไหนอะนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดามันอยู่ที่จิตสุดท้ายก่อนตายจิตสุดท้ายก่อนตายนึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดไปตามสิ่งนั้น เมียด่าทุกวันผมจะบาปไหมเมียมึงด่าเมียมึงต้องบาปไม่ใช่มึงบาป คนไหนด่าก็รับวิบากกรรมไปสิแต่คำถามคือมึงไปทำอะไรเขาด่าล่ะคำถามมันอะ มึงก็เผาๆลงหน่อยบ้างก็ได้ ผมต้องถ่อมตนใช่ไหมครับเวลาเมียด่าเงียบปากไปเถอะง่ายที่สุดเพราะไม่งั้นเมียมึงก็จะด่าไม่เลิกอะนะ ถ้าเพื่อนขอยืมเงินไม่ให้เราจะบาปหรือเปล่าครับอ๋อมึงไม่ให้ยืมเงินเหรอไม่บาปนะ ถ้าเราให้ยืมแล้วเราทุกข์ใจไม่ต้องให้การไม่ให้ยืมเงินแต่อย่าไปโกหกวิธีการบอกคือเราไม่สะดวกให้จำเป็นต้องใช้เหมือนกันยังไม่พอที่จะให้เรามีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายพูดไปตามความจริงเพราะเราก็ต้องใช้เงินของเราแต่ถ้าเราเลือกที่จะให้อย่าไปหวังว่าจะได้คืน ก็เลือกจะให้ไงถ้าเราหวังจะให้คืนมึงคิดว่าจะได้คืนไหมล่ะ สุดท้ายเวลาไม่ได้ใครทุกข์ที่สุดตัวเราแล้วเวลาทวงยังกับหมา ตอนยืมเนี่ยยืมอย่างเวลาให้ยืมมันเนี่ยก้มหัวหาเราแต่เวลาเราไปขอคืนมันเราต้องก้มหัวหามันอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายคนที่ทุกข์ร้อนที่สุดคือใครตัวเราเองเพราะฉะนั้นถ้า เราไปให้ใครยืมแล้วยังหวังอยากได้คืนอยู่อย่าให้ยืมเพราะอะไรมันเดินสู่ความเสื่อมความเสื่อมมันเกิดขึ้นได้คือเขาอาจจะไม่คืนก็ได้เวลาให้ใครยืมเงินตั้งใจไว้เลยว่ามันมีโอกาสไม่คืนมองเห็นโทษภัยที่จะเกิดขึ้นว่าถ้ามันมีโอกาสไม่คืนล่ะแล้วเราจำเป็นต้องใช้เงินจะต้องทำยังไงต่อไปคิดไว้เลยถ้าเราคิดได้เออไม่ให้ยืมดีกว่าว่ะเพราะเราก็จะเป็นเหมือนกันเกิดมาไม่คืนขึ้นมาทำยังไงอย่าไปคิดว่าเขาจะคืนต้องคิดไว้ก่อนว่าเขาจะไม่คืนถ้าเขาไม่ทำคืนตามกำหนดเราจะทุกข์ร้อนใจไหมถ้าทุกข์ร้อนใจตัดจบเลยไม่ต้องให้ยืมถ้าจะเสียเพื่อนปล่อยให้เสียเพื่อนไปเลยแสดงว่าเพื่อนคนนี้คบไม่ได้มึงเลือกไปเลยจบไปไม่ต้องไปคิดเยอะ มีเพื่อนน้อยๆอย่างกูนี่สบายใจจะบอกให้ นี่มีเพื่อนไปทนงทนายเนี่ยกูเต็มไปหมดนี่เอาพวกนี้เป็นเพื่อนก็ได้สนุกดีออกวันๆไม่ต้องทำหาอะไรวิ่งขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยนะ สนุกจะตายไป ตอนนี้เหมือนจะเข้าวงการหวย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามึงใช้คำว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว งวดที่แล้วเจ็บหนักเนี่ยเห็นไหมเจ็บมึงใช้คำว่าเจ็บหนักแต่บอกว่าเข้าไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยากจะถามว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่มึงยังถามกูอีกเหรอ มึงใช้คำว่าเจ็บหนักยังคิดไม่ได้อีก โอ้โหกูละเชื่อมึงเลย การระงับความโกรธจากหัวหน้า อามือตอบไปแล้วเนาะการระงับความโกรธก็มีสติเนาะเมตตา งวดหน้าเลขอะไรคะอืม เดี๋ยวกูกระโถนตีปากก็ให้เลยนะ ขอบคุณอาจารย์เบียร์ที่มาบรรยายธรรมครับ อาจารย์เบียร์ว่าผมหล่อไหม อันนี้หยอกครับ คำถาม ทำยังไงถึงจะมีความสุขมึงไม่มีความสุขถ้ามึงถามกูหล่อล่ะ มึงไม่น่ามีความสุขแล้วนะหลังจากนี้ พญานาคมีจริงไหม อยู่ที่ไหน พญานาคมีจริงแต่อยู่ที่ไหนกูไม่รู้กูไม่มีสำมะโนครัวเขาอะนะ มึงลอง search Google หาสถานที่ดู Google Map ก็ได้แล้วลองขับรถตามไปดูถ้าเจอก็บอกกูด้วยนะ น้องโมเมเป็นใครเห็นเปจังกูยังไม่รู้เหมือนกันว่าคือใครอะนะ อีโมเมวันนั้นเขาเปวิกใส่หัวกระบาลกูไงในไลฟ์สดแล้วเปอยู่ไปสิบนาทีอะใส่วิกไม่เลิกเลยอย่างเงี้ยนะมันชื่ออีโมเม กูยังไม่รู้ด้วยซ้ำทุกวันนี้คือใคร ผมเลิกเจ้าชู้ไม่ได้ทำยังไงดีครับห้ามใจตัวเองไม่ได้ คือการเลิกความเจ้าชู้ถ้าเราเลิกไม่ได้มันห้ามไม่ได้เนี่ยมันห้ามใจไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ต้องห้ามการกระทำทางกายกับวาจา อย่าเที่ยวไปจีบชาวบ้าน อย่าเที่ยวไปพูดคุยกับชาวบ้านแค่คิดอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่ผิดมากรีบตัดความคิดทิ้งรีบทิ้งความคิดไปดีที่สุดพยายามละอายชั่วกลัวบาปถ้าเราคิดว่าเราเลิกเจ้าชู้ไม่ได้ เลิกมีเมีย ง่าย เลิกแล้วก็ไปอยู่คนเดียวซะถ้ามันเลิกไม่ได้อย่าไปขวนขวายเอาใครมาเป็นความรับผิดชอบในชีวิตเราสุดท้ายเราจะนำมาความทุกข์ทั้งตัวเราและเขาด้วย ผู้บริหารหัวหน้างานเลือกที่รักมักที่ชังบาปไหม ถ้าเขามีเจตนาในการเลือกที่รักมักที่ชังนะ มีเจตนาของการไม่เป็นธรรมย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นอยู่แล้ววันหนึ่งเขาก็อาจจะได้รับผลของการกระทำเวลาลูกน้องมันจะรักเจ้านายมันก็เลือกรักเจ้านายคนอื่นไม่รักเจ้านายคนนี้เหมือนกันมันเป็นวิบากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครทำแบบไหนย่อมได้รับผลการกระทำแบบนั้นทำแบบนี้ก็ต้องได้รับแบบนี้เพราะฉะนั้นมันมีวิบากหมดอืม มึงนินทาเขาก็มีวิบากนะ ชาติหน้ามีจริงไหมครับมีชาติหน้าจริงไหมครับมีจริง คำถามคือเมื่อวานมีไหม มีวันนี้ล่ะ พรุ่งนี้ล่ะเอามึงรู้ได้ไงไม่ถึง ใช่ป่ะแต่มันรู้ได้เพราะว่ามันเคยมีวันพรุ่งนี้มาแล้วแล้วมันก็เป็นพรุ่งนี้ของวันนี้ก็เป็นอดีตไปแล้วถูกต้องป่ะมันมีอย่างเงี้ยของมันมาหลายวันแล้วมามีมาตลอดสังสารยาวนานแล้วเช่นเดียวกับการเกิดการตายมันมีของมันเช่นนั้นเองมานานมากแล้วและมันก็จะยังมีต่อไปเรียกว่ามันเป็นธรรมดาของมันเช่นนั้นเอง ถ้าไม่มีชาติหน้าชาตินี้ชาติที่แล้วเนี่ย เราเกิดมาอะไรจะเป็นตัวแบบตัวแบ่งอะไรจะเป็นตัวเกณฑ์ที่เรามีความแตกต่างกันล่ะถ้ามันไม่มีโภคทรัพย์ในอดีตชาติแล้วตายไปถ้าไม่มีชาติต่อไปแล้วอะไรจะเป็นตัวรับผลของการกระทำที่เราทำในชาตินี้ล่ะใช่ป่ะในเมื่อมันมีกรรมในชาตินี้มันก็ต้องส่งผลต่อไปไม่งั้นกรรมมันจะหายไปไหนถ้ามันไม่มีชาติต่อไปคำถามอย่างนี้ใครจะทำเลวทำชั่วบัดซบแค่ไหนก็ได้เพราะอะไรเพราะไม่ต้องรับผลของการกระทำต่อไปข้างหน้า ดังนั้นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตก็จะไม่มีผลเพราะเมื่อเราทำดีไม่ได้รับผลต่อไปกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทุจริตก็ไม่ต้องรับผลเหมือนกันเพราะผลข้างหน้าก็ไม่มีดังนั้นทำตามความพอใจแค่ไหนก็ได้ตายแล้วจบกันแบบนี้จะไม่มีใครทำความดีเลย อืม ผมภาวนาก่อนนอนทุกวันแต่ก็กินเหล้า ทุกวัน ผลของกรรมจะเป็นยังไงครับเป็นวิบากอะไรครับก็วิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อความวิปลาส คือมึงก็เริ่มวิปลาสแล้วนะกินเหล้าแล้วไปภาวนา มึงภาวนายังไงวะกินเหล้าเสร็จเมาเสร็จแล้วมึงก็ไปนั่งสมาธิหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ มันรู้ได้เหรอว่ากูอยากรู้จริงๆถ้ามึงคิดว่ารู้ได้เนี่ยวิปลาสเริ่มเกิดขึ้นกับมึงแล้ว แต่ถ้าถ้าเราดื่มเหล้าหรือเราไปภาวนาก่อนดื่มเหล้า หรือตื่นเช้ามาภาวนาอันนี้ก็เป็นกุศลนะไม่ใช่ไม่เป็นนะก็เป็นได้หรือเราดื่มทุกวันแต่เราแบ่งเวลาได้อย่างชัดเจนอย่างเงี้ยมีเราเลือกเวลาที่มีสามารถทำกุศลได้แยกออกจากกันเวลากินก็คือเวลากินเวลาที่เราภาวนาก็แยกออกไปเวลาภาวนาอันนี้ก็ได้บุญกุศลไปต่างหากกุศลส่วนกุศลอกุศลส่วนอกุศลแยกออกจากกันไม่ปะปนกัน ชดเชยกันไม่ได้ อาจารย์คิดว่าตอนนี้อาจารย์เป็นอย่างไรบ้างครับเปรียบกับหลักธรรม ทางโลกถือว่าประสบความสำเร็จในเป้าหมายไหมครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคนรู้จักอาจารย์มากมายขนาดมหาศาลและคนมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมเยอะขนาดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอาจารย์คิดว่าอาจารย์มีเจตจำนงอยากจะเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนให้คนได้ยินได้ฟังสัจจะความจริงแต่ไม่เคยคิดว่ามันจะมามากมายมหาศาลขนาดนี้ไม่เคยคิดว่าเราจะมีโอกาสในการเดินทางไปบรรยายธรรมได้มากขนาดนี้คิดว่าจะบอกสอนแค่ในไลฟ์สดแต่กลายเป็นว่าทุกวันนี้มันไปทุกที่ทุกทางทุกทิศทุกวงการเข้าไปหมดอย่างเงี้ย มันก็เกินกว่าที่อาจารย์ตั้งหลักตั้งเกณฑ์ไว้หมดแล้วอันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง กฎแห่งกรรมคืออะไรและมีกระบวนการทำงานอย่างไรกฎแห่งกรรมก็คือผลของการกระทำไงการทำงานทำงานอย่างไรก็ทำแบบไหนได้แบบนั้นเลย อาจารย์มิตรดีกับพระธีระแล้วอ๋อพระปีเสาใช่ไหม ได้คำตอบหรือยังครับธรรมะคืออะไร ได้แล้วได้แล้วมึงอะได้หรือยัง ความเชื่อกับศรัทธา ต่างกันอย่างไรเมื่อกี้ตอบไปแล้วเนาะ ทนายกระดูกเหล็กที่มีเรื่องราวกันอยู่อาจารย์เอาอยู่ไหมครับ มันจริงๆมันไม่มีอะไรเลยอาจารย์ว่าน่าจะเกิดจากเจตจำนงเจตนาที่ไม่ได้เข้าใจเจตนากันเมื่อวานอาจารย์มีโอกาสได้ฟังรายการที่อาจารย์ไปออกประจำช่องท็อปนิวนะ เคลียร์ รายการเลยนะท็อปนิวเคลียร์ไม่ใช่เชียร์เชียร์เลยนะ เรื่องนี้ต้องเคลียร์ เรื่องนี้ต้องเคลียร์เนี่ยเมื่อวานเห็นมหาหมีเนี่ยมาออกรายการพูดดีเลยนะ เปลี่ยนท่าทีจากคนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งเลยตอนแรกเนี่ยขึงขังกันมากเลยเมื่อวานมาพูดว่าเออพร้อมจะเจรจาพร้อมจะพูดคุยแล้วซึ่งอาจารย์ก็มหัศจรรย์เหมือนกันว่าเป็นรายการแรกที่เชิญมาได้อะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ยอมออกจนมาออกได้แล้วก็เหมือนแบบเออแบบเราต่างคนต่างไม่ใช่คนทำลายศาสนาต่างคนต่างเป็นคนช่วยกันขวนขวายในพระศาสนาเหมือนกันทั้งคู่อาจารย์ฟังคำนี้แล้วเออมันต้องอย่างนี้สิมาร่วมมือร่วมใจกันก็คิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็คงจะมีรายการในการเชิญกันมาคุยกันแล้วก็คงจะมีโอกาสดีเกิดขึ้นเร็วๆนี้อย่างเงี้ยก็คงว่าไม่ไม่ไม่เปลี่ยนอะไรเรื่องคดีความอาจารย์ไม่เป็นกังวลอะไรเลยเพราะทุกอย่างมันมันไม่มีมันไม่มีข้อมูลที่จะสามารถดึงอาจารย์ไปสู่คดีความได้ทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยก็ไม่ได้กังวลกับอะไร หนูมีแฟนอยู่แล้วค่ะแต่มีแต่คนเข้ามาจีบโอ้สวยเนาะ หนูต้องทำยังไงดีคะ มึงไม่ต้องทำอะไรหรอกมั้งมั่นหน้ามั่นใจขนาดนี้ ทำให้เต็มที่แล้วกันเนาะ <laughs> กูคงแนะนำอะไรไม่ได้หรอกเพราะมึงสวยเกินไปอะนะ แหมมึงจะมั่นขนาดนี้ยังกล้าถามกูอีกนะ อ่ะไม่มีอะไรอะเนาะอาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้นะขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขไว้ให้นานที่สุดใครมีความทุกข์อยู่ในปัจจุบันทุกข์ร้อนในเรื่องใดขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานั้นไปได้ด้วยดีโดยเร็ววันตามการกระทำทางกายวาจาและใจสุจริตของตนเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ
ครับลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะเรียนเชิญพี่เศรษฐศักดิ์ชาวยาจีนนะครับ รองประธานบริษัททีบีเคประเทศไทยจำกัดนะครับ เป็นตัวแทนพวกเราทุกคนนะครับ ในการกล่าวขอบคุณท่านอาจารย์นะครับ เรียนเชิญครับ
อ่านะครับในฐานะพวกเรานะครับพี่ๆน้องๆชาว ที บี เค เค ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เอ่อนะครับเรามีทำบุญเลี้ยงพระตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็มาถึงตอนนี้ก็ได้รับคำคำสอนดีๆหลายๆอย่างนะครับ จากทางเอ่ออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับ ก็ในฐานะตัวแทนของบริษัทวันนี้นะครับ ก็ผมไม่เคยฟังอาจารย์เบียร์มาก่อนเนาะนะครับ วันนี้ครั้งแรกก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับ แล้วก็วิธีการสอนวิธีการพูดในต่างๆนะครับ สอนให้พวกเราเนี่ยเข้าใจธรรมะมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าพวกเราทุกๆคนก็เอาความรู้นะครับ เอาสิ่งที่ได้รับวันนี้นะครับ เอาไปคิดเอาไปไตร่ตรองดู แล้วก็ทำอะไรอะไรที่สามารถทำให้ชีวิตของพวกเราดีขึ้นดีขึ้นได้ ก็เอานำไปใช้ซะนะครับ โดยเฉพาะเรื่องหนี้เรื่องสินตอนแรกๆเนี่ยต่างๆหลายๆอย่างนะครับ เศรษฐกิจเราอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่านะครับ ถ้าเรายอมรับมันซะ แล้วก็ลองดูว่าเราจะปรับวิถีชีวิตต่างๆของเรายังไง ให้พวกเราเนี่ยมีความก้าวหน้าต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ ก็ฝากพวกเราทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
สาธุสาธุ
นะครับ ก็ประมาณนี้มีของที่ระลึกจากบริษัทให้
ถ่ายรูปไหมครับ
ครับพวกเราทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวจะมีจะมีการถ่ายรูปนะครับ ร่วมกับท่านอาจารย์นะครับ โดยจะเริ่มจากทางกลุ่มนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะไล่ไปทีละสองแถวสองแถวสองแถวนะครับถ่ายเป็นเซตเซตเซตไปนะครับ โอเคครับ
ขอบคุณมากจ้า
ยากไหม
จ้าขอบคุณมากเลยจ้าสาธุอนุโมทนาจ้า
ครับผมขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยว พี่พี่มาเชิญ
อ่ะมาครับ
ข้างนี้ไหมยืนข้างนี้
ครับเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์ นั่งด้านนี้เหมือนเดิมสักครู่นะครับ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะให้พนักงานของเราถ่ายรูปร่วมกับอาจารย์เหมือนเดิม
ให้อาจารย์ยืนทางนี้ดีกว่าไหมแล้วให้พนักงานยืนข้างหลังจะได้ไม่ต้องขยับกัน
เอาทีเดียวใช่ไหมครับ
อ่าใช่ทีเดียวเลยถ่ายรวมอย่างนี้ได้ไหม
โอเคได้ครับ
มาอยู่ตรงกลางนี้เลยไหมเอาหรือเก้าอี้สักตัวไหม
อ่าตรงกลางพวกเราก็แหวกออกไหม หรือไม่งั้นเราก็ไปยืนข้างหลัง
มาถอยหลังถอยหลัง
ไปไปออกไป <laughs> อุตส่าห์นั่งตั้งนานเนาะอุตส่าห์เสียสละใช่ไหม โดนไล่ซะแล้ว หรือยังไงนะ จะถ่ายเฉพาะกลุ่มเหรอหรือยังไง
ใช่ครับอาจารย์ไล่ทีละสองสามสองสามได้ไหมครับ
อ๋อได้ได้แล้วให้อาจารย์นั่งข้างบนเหรอยืนดีกว่ามั้งยืนก็ได้ยืนแล้วก็มายืนเรียงกันอย่างนี้
ใช่ครับอาจารย์ ผม อยากจริงๆอยากให้อาจารย์นั่งบนแล้วทุกคนนั่งล่างครับ ก็จะได้ ใช่ครับ
อาจารย์นั่งข้างบนแล้วเด็กๆเขาจะนั่งอยู่แถวหน้าอาจารย์นะคะ
ครับอาจารย์
ประมาณนั้น
ครับ
ค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวใครที่จะถ่ายรูปกับอาจารย์เบียร์นะครับเดี๋ยว standby นะครับ standby ขอเซตแรกก่อนนะครับเซตแรกพวกเรานั่งแล้วก็หันหน้ามาทางนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์เบียร์ก็มีเวทีเดียวนะครับ
สวัสดีชาวโซเชียลแคมนะฮะโอ้ย สวัสดีชาวคนตื่นธรรมของพวกเรานะฮะ ต่อไปนี้เราจะเรียกเป็นชาวชาวคนตื่นธรรมดีไหมหรือว่าเป็นแก๊งกระโถนดี
อ่ะเดี๋ยวนี่เหลือเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเป็นชุดไป
เอานะฮะ อันนี้อาจารย์ถ่ายรูปแล้วนะตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัททีบีเคเค
เดี๋ยวไม่พอเฟรม
นะฮะ ที บี เค เค ที่อมตะนครชลบุรีนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเขาจะถ่ายลงถ่ายรูปกันนะ
โอเค อ่ะข้างหน้ายังเติมได้ค่ะข้างหน้าเติมได้อีกอ่ะโอเคค่ะ
อ่าดูไปก่อนดูไปก่อน เข้าได้เลยครับเข้าได้เลย
เห็นเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
อ่ะคนถ่ายให้จังหวะด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครับโอเคก็เดี๋ยวถัดไปครับทางนี้เข้าได้เลยครับเดี๋ยวทางนี้เดินออกเลยครับ
สวัสดีครับ
ไปเลยค่ะเข้าได้เลยค่ะ
สวัสดีทุกคนนะ
เชิญครับอ่าอ่าตรงกลางเนี่ยนะครับตรงกลาง
เอาละ
นี่มีที่เต็มให้
โอเค
อาจารย์ไปขอนแก่นวันไหนที่ไหนรอนะครับรอประกาศเนาะ
อ่าใกล้ใกล้อีกสักหน่อย เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
มาถามในไลฟ์น่าจะตอบยากนะสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะ
รออาจารย์
ธรรมะทั่วไทยไปกับอาจารย์เบียร์แม้นแล้ว
รอรอที่อาจารย์นะครับ
ไปไหนต่อเดี๋ยวไปงานที่ราชพฤกษ์ฮอนะครับใครที่ลงทะเบียนแล้วไปเจอกันนะใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนไปไม่ได้นะทุกคนสถานที่มีจำกัดนะฮะ ไม่ได้ลงทะเบียนไม่ได้เจอ สวัสดีนะครับสวัสดีค่ะยายแหลมสวัสดีค่ะยายแหลม ค่ะเติมไม่เอกด้วยลูก
ที่หนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
อืมยายสอนนะ <laughs> พร้อมเพรียงกันดีมากใช่อันนี้จะเป็น
สี่ห้าหกใครจะกดไลค์ก็กดเลย
พนักงานนะครับบริษัท ที บี เค เค นะครับ ที่นี่คำถามดีนะแล้วก็
โอเคไหมครับ
ทุกคนแบบเออเป็นระเบียบดีมาก
โอเคครับชุดถัดไปครับ ชุดถัดไปครับเชิญครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เข้าเข้าได้หมดเลยครับที่เหลือเข้าได้หมดเลย
เดี๋ยวอาจารย์จะไปธุระต่อค่ะเชิญได้
ยังไม่ได้ฟังเลยไปฟังย้อนหลังนะฮะ
โอเค
ไม่ต้องเขิน
ดูอยู่ที่บ้านค่ะอนุโมทนาด้วยครับยายแหลมเจอกันอีกแล้ว
โอกาสจะได้มีบ่อย
เจอกันจ้าหลานเอ้ย
ๆเอา
ยายแหลมวันนี้สนุกมากอ่ะเป็นเพลงแล้วยายแหลม
นิมนต์ค่ะมาเล็ก ช่วงร้อยเปอร์เซ็นต์เอาไปเชิญ
คนเสียงหล่อเราจะอาจารย์ไม่จริงหรอกครับ
ครับ แล้วก็ใครต้องการถ่ายเดี่ยวนะครับ
ขอให้บริษัทเจริญรุ่งเรืองสาธุ
เดี๋ยวจะให้ตั้งแถวรอด้านนี้นะครับสำหรับการถ่ายเดี่ยวกับท่านอาจารย์นะครับ
เข้าไปเลยค่ะ
ดูทุกวันเลยค่ะอนุโมทนาด้วยนะมาสารคอสารยานครปฐมวันไหนวันนี้แหละ
ตั้งแถวรอได้เลย
ค่ะ
นั่นแหละช่วยติดตามไปที่นั่นนะจ้าเห็นว่ามีตีกลับตีกลับก็ต้องรอตามระบบนะฮะ
เลยลูก
คือคืออย่าให้อ่ะลุงแหลมมาแล้วคืออย่าให้ผมอย่าให้ผมไปดูงานหลังบ้านด้วยเลยนะทุกวันนี้ดูคิวน้องแหลม <laughs> ทำไมต้องเป็นรอเรือ
ข้างนู้นเอียงข้างนี้ไม่มีคน
น้องแหลมสูงเท่าไหร่สูงร้อยแปดสิบสี่ครับ ติดตามจากพม่าทุกวันเลยครับโอ้อนุโมทนาด้วยนะ
โอเคเอายังคะ
เออลุงก็มีใช่นี่จะเป็นให้ทุกอย่างแล้วนะครับ
โอเคหนึ่งสองสามเอากดไลค์เลย
ดูจากไต้หวัน สาธุครับโหน้องแหลมสูงมาก
เอาเอาท่าอื่นไหม
ใช่ สูงนิดนึง
เอาหัวใจเล็กๆหัวใจเล็กๆ
สูงหน่อย ใช่แบ่งงานกับพี่มี่นะครับ ใช่สูงพอๆกับอาจารย์เลย
อ่า
อ่าครับ
เป็นในแบบจังนะจังไหนวะ
ทีมสวนะครับทีมสว
ดูประจำจาก
ทีม
อ่า
สุพรรณ
สวัสดิการ
เร็วเลยครับ
สาธุ
ทีมสวัสดิการเชิญ
สวัสดิการ
ผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์จะจะไลฟ์บนเกวียนต่อไหมนะฮะก็เลยยังไม่ได้ลงไลฟ์ให้อาจารย์
สวัสดิการแล้วก็ทีมอี นะครับผู้จัด เรียนเชิญนะครับ ที่ พี่ป้ามา
พี่ซ่าจะเข้าไปไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
อาจารย์ร้อยแปดสิบครับ
พี่พี่ง้อเข้ามา พี่ง้อมา
พี่ถ่ายแล้วมา
พี่แหลมไม่สูดน้ำมูกแล้วเย่ใช่เมื่อคืนได้นอนนะ <laughs> อายุเท่าไหร่อายุสามสิบห้าเฮ้ยปีนี้มันต้องต้องขึ้นแล้วเด็สามหกครับปีนี้นะปีนี้สามหก
เพราะเป็นตากล้องตลอดไงไม่ได้ถ่ายกับเขาสักที
เดี๋ยวไปต่อบนเกวียนหรือเปล่าเดี๋ยวรอนะรอ ไม่รู้ว่าบนเกวียนจะได้ไหมนะฮะ
น้องน้องน้องอย่าเพิ่งเถียงกัน
อาจารย์ไปไหนต่อครับไปที่ราชพฤกษ์นะโรงอะไรนะราชพฤกษ์ Workspace Hall เอ้ย
โอเคครับ
ราชพฤกษ์ Hall
อ่าเดี๋ยวต่อไป
Workspace นะครับ
ภาพเดียวนะครับ
ราชพฤกษ์ Hall and Workspace เออ
ภาพเดียวใครอยากถ่ายเดียว
ดูอยู่ดอนค่ะชอบสาธุออสเตรเลียจ้า
กับท่านอาจารย์นะครับตั้งแถวรอเลยครับ
เอฟ ซีบุรีรัมย์ครับผม
ไปไปต่อจากนี้เลย
อาจารย์สองร้อยอะไรสองร้อยแปดสิบ ป้าแหลมรออยู่นะอ่ะเป็นป้าแล้วตอนนี้ <laughs> น้องบ่าวเรม นี่ทำไมต้องสำเนียงใต้ด้วย คุณปิยมาศบ่ายนี้ถูกต้องครับ
อาจารย์มีภารกิจต่อค่ะ
ดูอยู่ชุมแพค่ะสาธุ
อาเชิญค่ะ
แพร่เหรอแพร่คนที่แพร่ก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหม
เชิญค่ะอาจารย์มี
ไปชลบุรีหาซื้อหอยจ้ออร่อยอร่อยทานด้วยนะคะสาจะลองดูนะไม่แน่อาจารย์อาจารย์รีบอยู่นะลุงแหลมน่ารักสาธุ อยู่สุราษฎร์นะฮะมาแต่โอ้โหดูจากหลายจังหวัดเลยน่าจะดูกันทั่วประเทศเลยนะทั่วโลกนะน้องแอนแหลมสูงเท่าลูกชายพี่เลยค่ะสาธุครับ คุณแหลมดูไหมตัวจริง
มากมาก
มากมาก
มากที่สุดในโลก
เออมากที่สุดในโลก มากที่สุดในโลกที่สาม